อย่าบินกูบินหนีดีกว่า
เกตไป เกตไปตรงฝั่งนู้นเกตไปข้างนอก
เย็บ
ตรงนี้เยอะ
พี่เย็บ
ข้างนอกตรงไหนวะข้างนอกตรงนี้หรือข้างนอกนู้น
รอบ รอบรอบเนี้ยผมผมบอกทุกคนเลยนะ
นู่น
ถ้าเกิด
ฝั่งนู้น
ถ้าเกิดนะถ้าเกิด เอ เอส ตรงสระน้ำหรือว่าหรือว่าคนอื่นอ่ะตายหมดอ่ะกู เอฟ สอง หนีนะกูไม่มีตังค์จ่ายบิน
มันชื่ออะไรนะ
กูไม่ไหวละ
โบลักสีดำเออ
โอ้กูก็ลืมทำไมกูใส่ช่องห้าไม่ได้
ถ้ามันเหลือหนึ่งคน สองก็ได้ไม่เป็นไรหรอกจะได้มาเสียบินให้ตำรวจฟรีด้วย
เออถ้าถ้าถ้าเกิด เอ เอส ตายหมดแล้วเหลือคุณอะไรคนเดียวกู เอฟ สอง หนีเลยไม่อยู่แล้ว
ก็ดีก็ก็ไม่เป็นไร
ตอนนี้ กูกูยังเห็นไอ้ตอสมันล่องหนอยู่เลยเนี่ย
คดีเราพวกเราจะรู้ว่าที่เห็นเห็นแก่ตัวแค่ไหน
ผมว่าไหวว่ะ
กูไม่มีตังค์จ่ายบินไอ้เหี้ยจ่ายกูไหมอ่ะ
เฮ้ยเรายก
โหลดไม่ได้เลยว่ะ
เออยก
ขอบินดูคนนึงอะผมอุ่นใจเลย
ไม่ได้รถบินมาด้วย
หนาวอ่ะพี่อู้
ห้าหก
จริงเหรอครับ
แปดเก้าสิบ
โดนเปิดอย่างงงทีหลังนะครับ เยสแค่เขาเข้มอะไรกันนี่
รถบินมอเตอร์ไซค์
โอ้ลูกสาวกูเอาจังวะไอ้นี่เว้ยไอ้ตอสมันลูกลูกสาวกูมีปัญหากับไอ้คนชื่อบันนี่อ่ะ
ฮะ
ใช่เหรอ
โอ้กูเข้าข้างบันนี่ลูกสาวพี่ก็ไปไหนก็ไป
อ้าวไอ้เหี้ยตอนแรกจีบลูกสาวกูเลยเหี้ยนี่เนาะ
กูเข้าคาบันนี่ชัด
เออโอ้
วันนี้นี่ใครวะ
กูยืนอีกหนึ่ง
บันนี่บันบันนี่มันไปจีบแฟนลูกสาวกูเหี้ยเหมือนไปคุย
ไอ้เด็กกันนะ
แซมมี่แซมมี่ไม่ใช่รูปโอซีอะดิผมไม่ชอบอะ
เฮ้ย
โอ้โหโอ้โหลูกซี
ต้อง
คือเอาแค่เนี้ยถ้ามันเปิด story กูเข้าไปรับให้เลย
คือต้องขึ้นรูป โอ ซี เท่านั้นตอนถึง
ครับ
ตอนถึง
ไม่ถ้ามันเปิดถ้าถ้ามันเปิด story ส่วนตัวเงี้ยอย่ากูไก่ตอนเข้าไปรับให้
ใช่ครับ
โห
เห่าหัวงูแล้วพี่นัทเนี่ย
มึงก็ตามกูเหมือนกันได้จัด
กูชอบเหี้ยไอ้เหี้ยกูชอบว่าเถ่าหัวงูอ่ะ
มึงก็ตามกูไอ้ตอนไอ้ตัดเฮ้ยมาละ
หมอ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 ใจเย็นครับ
โอ้ยมึงยิงวิ่งดิเหี้ย
โอ้ยเหี้ย
ขับขับที่
แล้วทำไมกูเห็นหมอแม่งวับวับ
พี่เอฟโดนห้าดาวยังอ่ะ
ทำไมพี่
ไม่โดนครับ
ทำไมพี่มะนาวอยู่ตรงนั้นคนเดียวอ่ะ
เอ้าจุดเดิมกูไง
อ๋อจุดทำ
ในแก๊งเรามีใครโดนห้าดาวยังเนี่ย
ไม่มีไปจี้ใบไปไอ้เหี้ยไปหาจี้อีกปล้นแม่งอีก
ทวิตบอกที่โยนมาเจ็ดสองเจ็ดหนึ่งหกมา
ไอ้เหี้ยตำรวจมันยังไม่มันยังไม่โยนห้าดาวเลยมันไม่รู้ด้วยเนี่ยว่าเราอยู่เนี่ย
ว่ามันไม่ได้เข้ามาเล่นมันเข้ามาทำอะไรวะ
มันขอกำลังเสริมนะ
ดูคดี
เลยคดีมาขอน้องเสริมอ่ะ
คดีเรามีคดีเราคดีเดียว
ใช่ครับน้องชาย
ศุกร์เสาร์
ตัวละครอะไรตอนกูโหลดยังวะเนี่ยโอ้โห
ตำรวจลีลาอย่างวะไอ้เหี้ยเออ
ไอตอนแม่งยังไม่โหลดเลย
ศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยถามจริงมันจะมีใครก่อคดีได้เท่าเราวะ
ไม่มีแล้ว
พี่หนุ่มพี่
เออ
พี่หนุ่มลองไปดูห้องพูดคุยดิ
เอี้ยผมว่าเดี๋ยวผมอยู่ในธนาคารคนเดียวสมมติตำรวจมันมาใช่ไหมผมก็กดยาอัดแม่งเลย
จะเห็นแต่หมวกอ่ะ
แต่ตอนนี้ผมเห็นพี่มีตัวแล้วแต่ผมยังไม่เห็นตัวไอ้ตอนเลย
เฮ้ยตำรวจ
เออ
เฮ้ยเปลี่ยนปะทะว่ะ
เอาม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 าแล้วมันมาแน่
ก็แล้วให้ผม standby ตรงไหน
อยู่ไหนกันเนี่ยอยู่ไหนกันเนี่ยทำไมกระจายกันยัง
แป๊บเอาพี่ไปอันชนพี่เอารถ
แล้วจะให้อยู่ตรงไหนกันครับ ก็ตอนนี้ผมอยู่ตรง
อยู่นี่
เอาใครดันวะเมื่อกี้ใครยืนในซอกอะดันดันผม
ตายเหรอตายเหรอ
ไม่กูตกแม่ไปใส่เกาะ
ไม่เป็นไรไม่ใช่เหรอตกแมปใส่เกาะ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวตายดิใส่เกาะพอดีเลยเนี่ยตรงเนี้ยอย่าดันพี่มันตกแมป
ทีนึงเรากดคลิกซ้ายทีนึงหายยัง
หายแล้วหายแล้วมันตกแมปพี่อย่าดันอย่าดัน
เออพี่พี่อย่าไปดูให้หน่อย
ขอสี่ใครวะ
อยู่ครับน้อง
โอเคครับ
โอ้เกาะนี่ไม่เกะกะตากูว่ะ
ผมอยู่ในธนาคารอะถ้ามันไปบ้านสัตว์น้ำจากตรงนี้นะแม่งโดนผมแน่
ไอตอนชาร์จหลัง
บ้านสนามมีกี่คนเนี่ยฮัลโหล
กูพี่ไปอ่านพี่หนุ่มมึงไอ้เกส
สี่เหรอ
ห้า
ประมาณห้าคน
นับห้าบอกสี่กูละงง
ขอโทษพี่ขอโทษ
อย่าแพ้นะเดี๋ยวเสียหน้าเราเยอะมาแล้วมาแล้วเสียงบอ
หมอหมอ
หมอป่ะไอ้ที่
หมออ้อย
หมอทำไมมันต้องเข้ามาใกล้ๆวะเป็น
หมอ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 
รออะไร
หมอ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 มันมาส่งคนมาส่งคนเบิกรถ
โอ้มัน
จริงเรามีสิทธิ์ยิงมันได้นะเขตประทะเนี่ย
มันได้จิตใจ
อยาก
เหี้ยตอนนี้นะ
ไม่มี
แต่ดันพี่ไปอันเดี๋ยวตกแมป
แล้วมึงมาออนเลยตัวกูเนี่ยกูสามรอบแล้ว
มันเป็นซอกที่เล่นได้ตรงนี้
วันนี้สามรอบแล้วที่มึงพูดไหวกับกูเนี่ย
เออตรงนี้ตรงอื่นมันโล่งไม่กล้าเล่นไอ้เหี้ยเดี๋ยวตายก่อน
เป็นน้องร้องดังนะก้า
โอ้โหกูปิดมาแล้ว
กู
เอ๋ประทับปุ๊บกูอัดยาเลยกูบอกคำเดียว
เมื่อไหร่หลวด
คนส่งน้ำยาแม่งเมินผมเลยไอ้เหี้ย
กูตบไปเก
คนส่งน้ำยาแม่งเมินผมยาตบกูนะไอ้เด็กไอ้เด็กเหี้ย
ต้องใส่เสื้อเล่นอีกเด้
พี่ชอบอุ่นๆเหรอ
เข้าตรงไหนบอกด้วยนะครับ
เกมมึงใส่ชุดเหี้ยอะไรอยู่มึงจะมึงจะไปมึงจะไปโต๊ะจีนเลย
ไปแดดมั้ง
ไอ้รถบินใครวะ
ไอ้เหี้ยก็แต่งตามพี่นนท์
ไม่มีแล้วอ่ะไม่มีใครแล้วอ่ะครับ
อ่ะไอ้หลวดรถบินไอ้หลวด
อยู่ไหนอยู่ไหน
เฮ้ยเอ้ยเอ้า
ตรงผมเนี่ยเห็นมาตีผมปะ
ใช่ใช่
ล่อล่อล่อมันได้เย็บล่อมัน
ผมเห็น
ล่ออะไรล่ะพี่ผมมอไซค์บินเหมือนกัน
ผมเห็น
ไอ้เหี้ยผมหลุดวงผมหลุดวง
กูหลุดวงกูหลุดวง
ออกมาออกมาออกมา
F สอง F สอง F สอง F สอง
F สองก่อนนะ
ไปหลังตึกแดงไปหลังตึกแดงมาหลังตึกแดง
F สอง Enter
ที่เดิมที่ประจำเลย
F สอง Enter ดิ F สอง Enter
F สอง Enter แล้ววิ่งออกมาเลยได้ยินไหมครับ
ออกมาหมดแล้ว
ออกมาแล้ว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 
โอเคซีเรียสแบ็กอยู่ไหนการเยสเค
ไอ้ตำรวจขับบินอยู่
ก็แล้วทำไมกูเดินทะลุทะลุได้สบายเลยเนี่ยเน็ตแม่งไม่โหลด
โหเล่นไงเนี่ยหลังตึกแดงหรือว่าตึกแดงดีวะ
กูดันแตกหมดอะแค่นั้นแหละไอ้สัส
เฮ้ยเฮ้ยแต่กูไหมน้องมึงกับกูไหมไอ้ตอด
พี่นัทอย่าทิ้งผมนะ
ไม่ใช่มึงกับกูดันดันไหม
ได้หมด
ตัวยากเลยว่ะ
แต่ว่าพี่เล่นหลังร้านเสื้อนะ
เฮ้ยแล้วทำไมไปไปอยู่อยู่นั้นสองสามคนอ่ะ
นั่นเลยตรวจเปล่า
กูแลกูเล่นบ้านเล่นบ้านที่พี่ปื้มเล่นเดี๋ยวไอ้ที่บ้านเนี่ย
ตำรวจอยู่หลังคาสระน้ำอ่ะไอซีดีอ่ะมอไซค์บินเมื่อกี้มันบินอยู่ในวง
คนที่อยู่ตรงเนี้ยระวังโห
หลุดแน่เลยไกลเกิน
เฮ้ยเฮ้ย
ได้ว่ะเล่นเล่นบ้านนั้นไม่ได้ว่ะต้องมาเล่นตรงนี้เพราะว่ามีคนอยู่
ได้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 ไปไป
ไป
เล่นโซนนี้เลย
ไปไป
มาโซนนี้เลยมาโซนนี้มาโซนนี้
โซนไหนหน้าลงไก่
มาโซนนี้เลยอยู่ในวงถ้าอยู่ในวงปุ๊บเอานะเอานะ
นี่นี่นี่ตำรวจวิ่งมาหน้าฟังฟังฟังตำรวจวิ่งมาหน้าธนาคารแล้วนะตำรวจวิ่งมาหน้าธนาคารแล้ว
เร็ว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 
มันออกมันออกมันจะออกวงแล้วมันอยู่หน้าธนาคาร
ทำไมมาหลังร้านเสื้อหมดเลยล่ะมันจะโดนนะอย่างเงี้ย
มันอยู่หน้ามันอยู่หน้าร้านซ่อมหน้าร้านซ่อมหน้าร้านซ่อมเพียบเลยหน้าร้านซ่อมเพียบเลยฟัง
เอาฝั่งนี้ดิเอาฝั่งนี้ดิมีใครมาหน้าร้านเสื้อหน่อยไหมฮะ
รวมรวมตัวกันก่อนรวมตัวกันก่อนถ้าอยู่ในวง
นั่นแหละเสื้อหยาฟรีตรงนั้นฟรี
ไม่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 ข้างๆดิ
มันวิ่งไป
หลบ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 ข้างหลังเนี่ยหลบข้างหลังเนี่ยถูกแล้วหลบข้างหลังถูกเนี่ยเดี๋ยวดูก่อน
พี่ฟังตอนนี้มันอยู่ตอนนี้มันอยู่ตึกแอร์มันอยู่ตรงตึกแอร์กับตรงเออหนึ่งศูนย์สองสี่หนึ่งศูนย์สองห้านะพึบเลย
มาใส่ห้าดาวพี่ละ
เตรียมแดกยาละ
เล่นเราดูป้าพี่เอฟ
ที่ต้องระวังตัวที่สุด
ใครอยู่
เขาโดนแน่นอน
โดนห้าดาวแนว
ไม่มีวีกูต้องกดจีแดกยาไว้แค่กูทอ
ใครอยู่ข้างบนอ่ะหรืออยู่ข้างในกันวะ
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
มันยัง
เฮ้ยตำรวจลงตึกแดงเหรอไม่ใช่เย็บ
เย็บ
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
กูสั่นแล้วเนี่ยเออ
ทำไมกูหนาววะกูไม่ได้เปิดพัดลมแล้วเนี่ย
ยิงเปิดแอร์คนหนาวเลยอ่ะ
ได้กลิ่น
ในเซิร์ฟไม่มีตำรวจเหรอ
ไอ้เคียนี่ไงที่แม่งร้องอ่ะไอ้เคียเนี่ยที่
จริงครับจริงจริงจริง
เฮ้ยเฮ้ยพี่ใครบินอยู่ระวัง
กูกูกู
กูใส่ยาแล้ว
รถบินมาเยอะ
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
เงียบก่อนเงียบก่อน
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
มันวิ่งมาร้านซ่อมวิ่งมาร้านซ่อมครับ
ขออนุญาตแดกยาแป๊บขออนุญาตแดกยาแป๊บ
วิ่งมาร้านซ่อมเต็มเลย
อ่าวิ่งมาร้านซ่อมร้านเบเกอรี่
ไอ้มันบินรถบินอยู่เย็บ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 ดูให้หน่อยเย็บ
เห็นสองตัวแล้วเห็นสองตัวนะ
มันกำลังปีนกำลังปีน
มามามาแล้วสามตัว
ตรงไหนพี่
ร้านซ่อมเบเกอรี่ร้านซ่อมร้านซ่อม
ดูข้างหลังเลยนะใครใครเนี่ย
มังกรน้อยได้ยิงยิงโอ้โหโอ้โหเยอะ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 หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าตัวห้าตัวเล่นเลยเล่นเลยเล่นเลยรอเล่นเลยเนี่ย
เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย
มาแล้วมาแล้ว
ฟรีอยู่แล้วตึกป้ายฟรีอยู่แล้วไม่ต้องห่วงตึกป้ายหรอก
ดูข้างหน้าก่อนข้างหน้าไม่มี
ดูข้างหลังเลยนะดูข้างหลังเลยนะ
หลังไม่มีเล่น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 
สวยสวย
เฮ้ยดู
มันอยู่ข้างล่างเราพี่มันอยู่ข้างล่างเราพี่
เออดูไว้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 
ดูไว้คอยมาวัดกับกูในวันที่มีตั้งใช้
เอ็นครับ
เย็บมาคนเดียวเลยเหรอแต่เย็น
เอ้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมันอ้อมมาแล้ว
เลยเดินข้างล่าง
พี่เย็บพี่เย็บหลังพี่เย็บหลังพี่เย็บ
มาทางกูแล้วสองตัวเลย
มันวิ่งหน้าถนนมันวิ่งหน้าถนนวิ่งหน้าถนน
พี่เย็บหลังอย่าอย่าไปอย่าไป
เออเออเห็นแล้วเห็นแล้ว ถอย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 ใจเย็นก่อน
ถอย
ระวังหลังนะระวังหลังนี่นะระวังหลังนี่นะหนึ่งหกอะระวังหนึ่งหกนะ
นี่ใครไปอยู่ขอบวงอ่ะระวังนะน่ะระวังหลุดนะ
โกโกโก
เอ้ยเอ้ยพี่เย็บเย็บเมื่อกี้ตำรวจมาพี่เย็บเย็บข้างในตำรวจมา
โอเคโอเค
อ่าตอนนี้ตอนนี้ไม่ไม่กี่เจอไม่กี่เจอแต่แดดแต่แดดไปแล้วแต่แดดไปแล้ว
มันอ้อมไปทางหนึ่ง
มีครับหน้าเราซ่อมมีหน้าเราซ่อมมีนะ
อ่ามามามาหลบมาหลบหลังกำแพงเหมือนเดิมหลังกำแพง
มันจะสอยหลังคาผมมันจะสอยหลังคาผม
หน้าเราซ่อม
แตกปะ
แตกไปแตก
หน้าเราซ่อมมีนะหน้าเราซ่อมเต็มเลย
เอาไงพี่มะนาว
ตอสแต่ว่าตอสไอ้
มาแล้วมาแล้ววิ่งแล้วผมกด
เอาไงเอาไงจะได้แล้ว
โอ้โหโดนว่ะ
ไปดิตอสไปเลย
มาแล้วเนี่ย แตกหนึ่งแตกหนึ่ง
สวยสวยสวย
แตกหนึ่งแตกหนึ่ง
แตกแตก
ตอสตอส
โอ้ยไอ้เหี้ย
เพื่อนเฮ้ย
โทษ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 
เหี้ยหยิบไม่ได้เลยสัตว์
หลังเหรอ ข้างหลัง
เจ็บแล้วพี่พี่เจ็บมานานเจ็บแล้ว
หลังไหนวะ
นี่ไงมันอ้อมมันอ้อมหลังหนึ่งหกหนึ่งหกหนึ่งหก
จะหาเจอไหมเนี่ยเหี้ย
อยู่ตรงร้านเสื้อหกศูนย์หกศูนย์ หกศูนย์หกศูนย์
กำลังไป
ตายเบอร์ตัวหนึ่ง
หนึ่งหกหนึ่งหกหนึ่งหกอ้อมอ้อมเออเอาเลยเอาเลยระวังเอาเลยเข้าเลยเข้าเลยข้างหลังเข้า เออ
พี่นาว
แตกแตก
สวยสวยใครมีกล่องชุบใครมีกล่องชุบ
ยังเจ็บอ่ะยังเจ็บอ่ะ
เออผมหน่อยดีนะ
ไอ้เหี้ยพี่นัทพี่นัทเราไม่ได้ยิงเราไม่ได้เล่นเลยพี่นัท
โอ้โหสัตว์กูลงไปได้วะ
ยังไม่รู้แต่ระวังไว้ก่อน
โอ้ค้าง
ทุบทุบได้ไหมครับ
ยังเจ็บอ่ะตัวที่
ยังยังเรายังไม่รู้ว่าเคลียร์ยังเรายังไม่รู้ว่าเคลียร์ยังยังชูไม่ได้นะ
งั้นรอรอก่อนรอก่อนรอ
สามสี่ห้า
ผมว่าไม่เหลือว่ะผมว่า
หมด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 
เอาเฮ้ยนี่ไงจีดีเปิด
จีดีบอกหมดจีดีบอกหมดจีดีบอกหมด
มันบอกยกเลิกแล้วยกเลิก
ควยเหอะ
กูไม่ได้ยิงเหี้ยเลยสัตว์
ได้ยิงแต่ไม่
เดี๋ยวผมชุบพี่ปอนเลยนะ
ชุบเลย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 ครับชุบเลย
ผมชุบมา
พี่นัท
แดงก็ได้นะถ้าเกิดเข้าความเร็ว
เออเออใช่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 
เอาลูกบินไปรับ
แดงดีกว่าวงแดงดีกว่า
พี่นัท
ยังไม่หมดเลยเนี่ย
พี่นัทผมเจอผมผมเจอที่เล่นใหม่
ไป อุ้มพี่ปอนให้หน่อยครับพอดีเออเออมามามาผมเอง
ยกบอกแล้ว
ผมเจอที่เล่นใหม่แล้ว
บอกยกแล้วบอกยกแล้ว
ผมเจอที่เล่นใหม่แล้วพี่นัทไม่เอาไม่เอาตึกป้ายแล้วไอ้เหี้ยตึกป้ายไม่ได้เล่นเลย
น็อตน็อตน็อต
กูไม่ได้ยิงเหี้ยเลยกูจะตึกธนาคารดีกว่า
จะได้ skill แล้ว
จริงไอ้เหี้ย
นี่พี่นัทพี่นัทต้องมาดูตรงนี้พี่
เมื่อกี้ใครอ้อมอ่ะเมื่อกี้ใครอ้อมได้อ่ะ
นี่พี่นัท
กูแยกยับเลยเมีย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยโคตรชิวอ่ะ
ผมยิงมันผมยิงไปเกือบแตกแล้วนะไอตัวตัวข้างหลังอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ โอ้ยเก๊โคตรว้ามไอ้เหี้ย
ลงรับเพื่อนก่อนลงรับ
ไอ้ที่ยาวิ่งยังเหลืออยู่เลยอ่ะ
ใครจะดูโกโปรผมปะไอ้เก๊โคตรว้ามอ่ะดูวิ่งตอนเนี้ย
ตอนนี้ก็ว้าร์ปตอนนี้ก็ว้าร์ป
พี่ skill พิเศษพี่
ไอ้เหี้ยเก๊เพื่อนมึงแบบเนี้ยมึงมึงเล่นไม่ได้จริงๆนะ
ไม่พี่ ยิงได้เนี่ยพี่ผมเล่นตั้งตัวหนึ่งนะ
เฮ้ยเฮ้ยใครชนน่ะเอาพี่ทิวชนไหมเนี่ยเอาพี่ทิว
เอาเอา
เอาโอ้โห
วิ่งหนีเลย
เสียเกาะไปครึ่งหนึ่งอะโล่แม่ง
โอ้โหก็แตกเลย
โทษน้อง
โอ้โห
ไอ้โล่เต็มหน้าหน้าน่าจะน่าจะสู้ได้นะ
ไออานนท์มันเข้ากำรวจได้เหรอเนี่ยเฮ้ยนะ
คนละอานนท์ไอ้เหี้ย
นนยิงไม่เป็นเลย
ไม่ใช่
เลยละกันพี่เอฟ
โอ้พี่ทิวก่อแตก
ห้าดาวไปเลยไปนี่
ไม่เป็น
ดูให้เขาปลดก่อนให้เขาปลดก่อนให้เขาปลดก่อน
เป็นไงกูวิ่งแซงทุกคนเนี่ยเดี๋ยววิ่งโคตรเหลือ
วิ่งตายวะน่ะ
ถ้าทวิตบอกไปนะใครใคร
โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เลยยิงยิงตัดก่อน
กูไม่ได้ยิงเหี้ยอะไรกับเหี้ยทิวไอ้จัด
ตัวหนึ่งไหมโชคดี
พี่พี่
พี่นัทรอบรอบรอบหน้าผมอยู่ตรงนั้นแล้ว
ขนาดนั้นเลย
ไอ้ทิวเกาะกูพี่เกาะกู
ตอนนี้หยุดแล้วตอนนี้ไม่วาร์ปแล้ว
ไอ้ตอนรอบหน้ากูไม่เล่นข้างบนเลยจัด
วิ่งแข่งเปล่าวิ่งแข่งเปล่าพี่หนุ่ม
ตายกี่คนนะครับ
เอาก็เบา
ที่ผมยิงไปสามอ่ะเมื่อกี้ผมยิงไปสาม
ไม่เราเราตายกี่คน
โอ้พอพอพี่หนุ่มไม่วิ่งอะไปด้วย
ตายหนึ่ง
ไออันแตก
พี่ไปของแดงแดง
ไออันแตกแล้วใครใครแตก
ไม่ไม่
ไม่ต้องไม่ต้องครับเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บบนแดงเลยเดี๋ยวเก็บบนแดงเลยเก็บกองไว้
มะนาวมะนาวกับผม
ไม่อุ้มอ่ะ
ไอ้บีมมันเกิดแล้วไอ้บีมมันไปไหนแล้วไม่รู้ไอ้บีมดีแล้ว
อ่าโอเคอุ้มอุ้ม
ว่า
ไอ้บีมบอกไปแล้วไม่เหรอ
มะนาวแตกใช่ปะเมื่อกี้
ไม่พี่มะนาว
ไม่แตกเหรอ
ยังอยู่กับผมอยู่เลย
อ่าเลขอะไรบ้างเลขอะไรบ้างครับที่ติดห้าดาว
อ่ะกูดงเฉยเลยว่ะกูลืมไปขึ้นขึ้นรถคันเดียว
แปดหนึ่ง
เฮ้ยไปไปไปหาไปหาจี้ที่นั่นดิไอ้เมื่อกี้มันถามใครว่าอยู่ไหนวะ
เจ็ดสองศูนย์สามครับ
ซีเล่นแบ็คไงซีเล่นแบ็คไง
อ่าเดี๋ยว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 แปดหนึ่งหนึ่งเจ็ดสี่และอะไรอีก
เจ็ดสองศูนย์ศูนย์สาม
เจ็ดสองศูนย์ศูนย์สาม
สุพัฒน์สุพัฒน์
ห้าหกเจ็ดสามสาม
สามสาม
ห้าหกเจ็ดสามสาม
สามหกเก้า
สามหกหกเก้า
แล้วใครอีกหนึ่งคนเนี่ย
ไอ้ตอสไง
ปิดหน้ากากอยู่เนี่ยใครใส่หน้ากากอยู่
ไอ้ตอสไอ้ตอส
เลขอะไรครับ
สามห้าสองเก้าห้าสาม
ผมด้วยสามหน้ากากโทษ
ห้าสองเก้าห้าสามอ่ะมีใครอีก
เจ็ดสอง
เดี๋ยวสตอรี่ใส่ไป
เจ็ดสองศูนย์สามพิมพ์ไปแล้วมีใครไหม
เฮ้ยเฮ้ยกูกูว่าเฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่ไงซีเรียสแบ็คซีเรียสแบ็คเว้ย
ไหนไหนไหน
เอาดิ
กูว่าตาน้ำกูว่าตาน้ำใช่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 
ตรงไหนตรงไหน
แป๊บนึงเอ้ยแป๊บนึงพี่พี่พี่ดูที่ตกปลาก่อนแป๊บนึงพี่มาที่ตกปลา
ไปวงกัญชาได้ไหมหรือต้องไปวงนั้นเลย
เฮ้ยหมอ
เดียวพี่
หมอจะเอาไหวเฮีย
อ่าเดี๋ยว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 ส่งคนไปเกิดก่อนใครใครที่พร้อมมาไปปล้นมันเลยถ้าจะปล้น
ไม่ไม่เดี๋ยวพี่พี่ดูก่อนพี่ดูก่อนไม่ใช่มัน
ปล้นจี้จี้จี้
เดี๋ยวพี่ดู
ถ้าจะจี้ก็จี้เลย
เดี๋ยวพี่ขอดูก่อน
โอ้หมอตัวเดียวไอ้เหี้ย
โทษครับขอโทษครับ
เฮ้ยใช่ใช่ใช่เร็วเร็วดิเร็วดิเร็วดิ
หมอตัวเดียวอย่าพึ่ง
คดีนะคดีครูดาวนะทำได้แต่
ทำได้ทำได้แต่ตำรวจทำอะไรเราไม่ได้
ใช่
คือเราจี้ฟรีอ่ะ
เออเอองั้น
จี้ฟรี
ไม่แต่หมอไม่มีอะหมอหมอเมซี่เข้าเวรดิ
เอาหมอเข้าเวรดิ
ถอดหน้ากากก่อนถอดหน้ากากก่อนถอดหน้ากากก่อนใครอะ
พิมพ์ทวิตดีกว่าหมอเข้าเวรไหนครับ
ถอดหน้ากาก
บอกหมอหนิเข้าเวรนี้
หมอหนิเข้าเวรอยู่
ใครก็ได้สักคนนะหมอสักคนนะเข้าเวรเลย เอา
ไอรีนไง
เย็บปลอมอ่ะ
ไอรีนมันไม่เข้า
ไอรีนมาติดติดเอทีดี
ไอ้เหี้ยอย่าบอกนะเวทีก็ปล้นอ่ะ เวทีใส่หน้ากากสองคนอ่ะ
พี่หนุ่มเสร็จแล้วพาลีหน้าสวนไหนนะพี่
ไปส่งบ้านสอนอนเลยดีแล้วจะดี
ไอคิวจนกูเกาะแตกลำตาจะไหล แสนดึงบินหายไปกับตา
แล้วมันจับเราเรื่องไฟแดงไม่ได้ใช่ไหม
ได้
ไม่ได้เลย
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้เลยตำรวจ
ใช่เหรอวะ
ตำรวจ
งั้นกูชิลแล้ว
คันนั้นคันนั้นกูใส่ชุดไอ้นั่นเว้ยใส่ใส่ชุดช่างแม่งจับกูเลยเฮีย
ไอ้เหี้ยเวทีมันปล้นแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย